สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ น้องเอมาแล้วครับ มื้อนี้มากินข้าวอยู่ร้านอิหยังนี่แม่
ร้านอันไก่ย่างปลา ไก่ย่าง
ไก่ย่างปลาเผาอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ทางออกร้อยเอ็ด อันนี้หม่องใดนี่แม่ เขาเอิ้นทางหยังนี่
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
ทางไปร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ว่าอยู่ร้อยเอ็ดอยู่ มื้อนี้มากินตำบักถั่วพี่น้อง มาครับ มาเด้อ มาเด้อ มากินกับแม่ ผอ. เด้อ อันนี้ลาบเป็ด ป๊าดพู้นนะ ลาบเป็ดยั่วๆ จ้า มีผักมีนี่พร้อม โอ้ มาเด้อ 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 มากินข้าวกับแม่ ผอ. เด้อ อันนี้ยำ ยำหมูยอจ้า อันนี้ไก่กระเทย ไปกินข้าวอีกเมื่อวานนี้ตำกระเทยมาก็เลยไก่ก็เหลือ เฮ้ย เสียดายครับ มา ผัก
ผักยั่วเลย
ตำบักถั่วมะกอกพร้อม อากาศดี มา มากินกับข้าวกับแม่ ผอ. เด้อ ใบหนาด ยู่ยี่ ตะขบมะขาม หมูมูโคล่า จิมิ ลูกออบ อึ่งอ่าง ลูกกบ ลูกฮวก ตำแย มาน้องตำแย มา มา คุณแม่บ้าน มาเร็วๆ ค่ะ คุณแม่บ้าน บักเขียบ กินข้าวก็กลับอุดร แซ่บ ตอนนี้อยู่ทางร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ครับ กินลาบเป็ด ลาบเป็ด อันน้องเอทาครีมมาครับ มือก็เลยเปื้อนครีมอยู่ เลยบ่ทันได้ล้างมือให้ มากับน้อง ตูตาชาแนล มากับน้องกับตูตาชาแนลนะครับ
ครับ
บ่ได้เฮ็ดช่องจักเทื่อ งง
ดาราล่ะ
มากับน้องตูตะค่ะ ครับ แซ่บ อึ่งอ่างฮอดไปเนาะ อึ่งอ่างนี่เนาะ ดอกเพิ่ม คุณน้ามากินข้าวเด้อค่ะ กินลาบเป็ดจ้า ตำถั่ว เห็นคุณน้าไปเที่ยว แต่ไปอยู่โรงแรมนะครับ เห็นคุณน้ากินตำบักถั่วแล้ว ก็เลยอยากกินนำ แล้วก็ เออ ดีเนาะ โรงแรมอยู่อเมริกาเนี่ย เขามีครกให้บ่คะ คุณน้าไปเที่ยว ไปตำบักถั่วกินไหมคะ คุณน้าว่าไปเที่ยวอยู่โรงแรมค่ะ แล้วก็ตำบักถั่วกิน หรือคุณน้าหอบไปเองบ่จ้า เป็นตาแซ่บเนาะคุณน้า คุณน้าใส่ลงรถไปสิบ่ ไปเบิ่งคลิปคุณน้าตำบักหุ่ง ตำบักถั่วนะครับ ก็เลยอยากกิน ก็เลยได้กินตำบักถั่ว แต่ว่าอเมริกาเขาบ่มี ค่อยบ่มีครก ครกไม้บ่ครับ ครกหิน แบบ มาเลยครับพี่น้องป้องปาย แซ่บยั่วๆ มีคนเมากัน คือว่าได้ยินข่าวว่าคนชื่อแหม่มนี่ไปเล่นของแล้ว คนชื่อแหม่มไปเล่นอันของเขมรแล้วพะนะ ครับ แบบ ไปเฮ็ดคุณไสยแล้ว สิไปญาดผัวเขา ตาย้านเนาะ เขามาว่า ผู้ใดที่แบบว่าเว้าให้นาง ผู้ใดมาด่านาง ผู้ใดที่แบบว่า แบบด่าบ่มีเหตุผลจั่งซี้ นางสิเสกควายธนูเข้าท้องเลยว่าซั่น นางว่ามีอาจารย์อยู่เขมร เป็นสายดำ เลิศ เอาเลยแหม่ม จัดการ สู้ไปเลย จะได้รู้ว่าของอเมริกากับของเขมรอันใดแรง อันใดแรงกว่ากันเนาะ ครับ รุ่นนั้น รุ่นยายแหม่ม นางว่าบ่ต้องจุดธูปจุดเทียนค่ะ เป่าใส่เลยว่าซั่นนางว่า หาเฮ็ด นางว่าออกมาด่ามัน ออกมาด่าดีๆ ออกมาด่าคนดีๆ เป่าใส่เทื่อเดียว แบบน็อกไปเลย หาทำ น่ากลัว มื้อแลงเจอกันในห้องเรียนนะคะ นักเรียนทุกคน ใครมาสายหักจิตพิสัยนะคะ แซ่บ ลาบเป็ดแซ่บ บ่มีใบมะกรูดเนาะ ใบมะกรูดทอด เอามาเว้าสู่ฟังครับ มาชวนกินข้าวซื่อเด้อ มื้อนี้บ่มีอิหยัง เสียงรถก็แล่นไปแล่นมาพี่น้อง มาอยู่ข้างทาง อยากมาอัดบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซื่อค่ะ
อาจจะเสียงดังแน่
กลับมา จับมา โอ้ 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 นี่ เป็นเต็นท์เนาะ เป็นซุ้มไผซุ้มมัน บรรยากาศซุ้ม สวยสดงดงาม น้องเอกก็งาม เอาล่ะพี่น้อง ลาไปแล้วเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ฮักแพง แล้วก็ขอบคุณที่มีใจให้กันนะคะ เจอกันในห้องเรียนค่ะ ห้องเรียนหรรษาคืนนี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันกับแม่ ผอ. ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ